เตรียมกระเป๋า ไปซื้อของให้เพิ่น เอายาเอาแบตเตอรี่ก่อน แบตเตอรี่ ยาแก้เมาเรือกับ <coughs> ยาดมแก้วิน กระเป๋าเงินพร้อมแล้ว ข้าวเกรียบปลา ใส่กระเป๋ากัน กันยังว่าเบาหวาน คันขึ้นมาแล้วก็ บ่ทันแล้วก็สั่นแงกๆได้บัดนี้โซดาขวดหนึ่ง เทื่อเรือสิฮอด แล้วก็เทื่อสิลบมาฮอดเนาะ ปีโป้ เสร็จ กระเป๋าสำหรับใส่เหล้าเตรียมแล้ว เสื้อใหม่พี่น้องส่งก็ใหม่ เสื้อตัวละห้าสิบเก้าส่งตัวละแปดสิบเก้า อืม ก็โออยู่ได้ล่ะ หาถุงเท้าบางอย่าง เออ มีคันโกยกวลทอสตุมปู ก็โกอ๋อยังเวียด จะเอาขยะไปทิ้งก่อนผู้ลางคนก็ จอขยะค่ะ ลบมากก็สิเอาของซุมนี้ออกเอาซุมนี้เข้าเพื่อสิไปโรงเรียนต่อเอาไปอบรมบัดนี้ เป็นกระเป๋าอบรมมาเปลี่ยน ใส่ถุงเท้าผู้สาว ถุงเท้าผู้เฒ่าซัก ผู้เฒ่าทักมือ มื้อนี้บ่เอาหมวกอีโม่ง ใส่เสื้อ แค่นี้พอ ไปห้องเก็บของห้องขยะทิ้งขยะเปียกก่อน ไปเจอกันอยู่ที่พุ่นพี่น้อง ไปเจอกันที่สถานีรถ ทำหน้าที่เมียอีกแล้ววันนี้นะคะ ไป เฮ้ยเสียออกจากบ้านแต่ละเทื่อกับทิ้งขยะ ฝนมันกระตกห่างตลอดยี่สิบสี่เลย เฮ็ดได้บ่ล่ะแว่นตายอคานเยอะล่ะพันเช็คสบดพอได้ เฮ็ดบ่ได้ดอกเจ้าน่ะ ไป ยามเฮ็ดหยังก็เออเอออาอาแต่ว่าซื้อมาก็กินก็ดื่ม ไปเดี๋ยวก็ไปเพื่อเพิ่นได้นี่ เฮ็ดหน้าที่เมียได้มื้อนี้ เมื่อยแค่ใดป่วยแค่ใดปวดบ่าปวดไหล่ก็ได้แบกได้หอบพี่น้องเอ้ยเฮ็ดจังได คันเข้าไปแห้งสิเป็นหนักกว่านี้แห้งสิอาการหนักอีก คันให้เราไปก็ห่วง เฮาไปเองซะยากแต่เฮา เนาะ เฮ้ย อืม ลิปกระแตนี่ใส่ดีเนาะ ลิปทองคำเพิ่นว่า Jävla.
Va?
Väder. Dream. Dream มัน หมอกลง ข่อยก็สินอน ไปบนเรือคือสิแม่นบ่ล่ะว่ามันหมู่เขาสิชวนคุยติปกติ <coughs> โอ้ย ปกตินี่ไปผู้เดียวมาผู้เดียวเด้จองสองคน จองเอาพ่อใหญ่ไปนำแต่ว่าอันบัดไปไปสองเพราะว่าเอาสิทธิ์ในการซื้อเครื่องดื่มซื้อของเนาะ แม่น้อยมักไปไสไปผู้เดียวมาผู้เดียวมันสะดวกเฮาอยากแวะก็แวะเฮาอยากไปก็ไปเฮาอยากถอยเฮาก็ถอยจังซี้นะ แต่ว่าอืมพอดีน้องมันมาเอาเสื้อผ้ากันหนาวให้แม่ก็เลยว่าไปบ่ล่ะเสียดายค่าตัวเอ้ยเสียดายอัน รหัสฟรีว่าซั่นไปบ่อุ้ยพอดีเลยหนูอยากพาแม่ไปว่าซั่นโอเคซั่นนะจัดให้ ไปมีหมู่ก็ม่วนไปอีกแบบแต่ว่าอั่นไปผู้เดียวมันหั้น ม่วนไปแบบ อยากแวะอยากกินอยากนอน บ่หิวก็ เฮ็ดได้เนาะ อุ้ยเฮ็ดแต่สนับ แต่ก่อนหม้องนี้นี่เป็นป่าหญ้า เฮ็ดไวคักแน่ สนามกีฬานี่ก็ได้ คิดพ้อ มาอยู่ใหม่ๆเอ้ยว่ามันป่าละเมาะเป็นตาย้านคือหยังนี่ นี่แหละทางไปเฮ็ดงานพ่อใหญ่ เพิ่นก็สิปั่นจักรยานจากหน้าบ้านลอดนี่มา นั่นโรงงานอยู่ข้างหน้ายามเพิ่นเฮ็ดงานน่ะ
Är det något fel på bilen igen?
เออถอดออกรถ ลืมบอกว่าให้เราถอดไว้ในรถเนาะ เสื้อกันหนาว ตอนนี้นั่งท่าเรือโอ้นั่งท่าเข่าบัด สีม่วง คือบอกเอามาจากชุดหนึ่งข่อยน้ำแน่ ถ่ายสิถ่ายไปแล้ว มานี่ก็จะถ่ายให้สามคน ถ่ายอันที่ระทึก ถ่ายรูปที่ระทึก สามใบอันสามใบเถา สามใบเถาฝากกันเอื้อยกับน้องเนาะ แม่แม่อันนี้เอื้อยอันนี้น้องสามใบเถา เข้ามาแล้วพี่น้องก็กำลังขึ้นเรือแตกยุ่งยางยุ่งยางอยู่ไม่น้อยให้สามใบเถาแม่ลูกพากันไปถ่ายรูปเป็นที่ระลึก เป็นที่ระลึก นางถาซื้อของก่อนซื้อของเสร็จเก็บของแล้วจังสิขึ้นข้างเทิงนะคะ มื้อนี้คนหลายวันเสาร์หลายอีหลี กองทัพยโสธรข้าวเหนียวหมูปิ้งพี่น้องมาเด้อขาดแจ่วปลาแดก กองทัพสาวยโสธร
ข้าวเหนียว
สวัสดียายบุญ
เออก็ข้าวเหนียว
คือว่าเอาแจ่วบองเข้ามา
ข้าวเหนียว กลัวมันเหม็นไงหนูก็เลยไม่ได้เอามา
อุ้ยอยู่นี่เขาให้มาทุกอย่าง กินได้หมดแหละแม่เอ้ยเมาเรือ พากันสวัสดสวย ว่ามันนั่นกินเบียร์ไปแล้วหาล่างคุณละเดี๋ยวนี้ สภาพอะ เฮ้ย อันนี้น้ำฉันซื้อ เก็บลงก่อน บ่มีปัญญากินเขาวพี่น้องกินได้แต่แพนเค้กนี่
เอาแม่
ตายคือโยกคักแน่แท้
น้
ไหวบ่น้อง ไม่ได้เมาแต่เรานะฝรั่งก็เมานะ
เออ
เรือมันโยก
มาหัวขวน
โยกคักโยกแน่
ไม่ต้องกินเหล้าเบียร์
ว่ายฟาดมันเข้าไปไททานิคเข้าไว้ไว้
กลับกล้องไปไหน
ตายสิมมบ่ เมาเรือ เรือบ้านเนี่ยออกโยกแล้วเนาะ
เมาอยู่ในเรือเมาเรือเลยสม
เน็ตใส่ฟรีได้อยู่ไหนล็อกอินตะกอนจังบ่เปลืองเน็ตเจ้าของ
ไอ้ไอ้น้องทำแล้ว
อะไรนั่นน่ะ
ยาอะไรวะ
อ๋อยาพาราบ้านนี้เหรอ
อืม เขาพามาเรือซื้อเบียร์ซื้อเหล้า
สิกินได้วะ
ยังไม่ทันกินเบียร์เลยเมาแล้ว
นั่งเฮโซอยู่
เรือวิ่ง เนี่ยดูอาหารฝรั่งเขาพากันมากินอย่างนี้
ซิม กินนั่นแพนเค้ก
ำอ่ะแม่ไหม
อะไรเออกินไปเลย
โอ้ย
ให้เราซิมแน่นั่นปลานั่น
เออแม่ก็ต้องชิมไม่ได้กินไปเลยงั้นหนูซื้อมาแบ่ง
จะต้องซิมติโอ้ยตายตายเลย
แกะไหม
แม่ไลฟ์สดเหรอ
ไม่ไลฟ์สด
ต้อง
คุยกันนะสม
อ้าวคุยได้อ๋อแม่เอาอินเทอร์เน็ต
เน็ตฟรีนะล็อกอินเลย
มามาอยากกินตำบักหุ่ง
พับไปในระยะคือว่า คนบางคนเมาข้างมาพอเรือรั่ว
เอานี่หั่นเอา กินก่อนแล้วค่อยนั่น
บีบมะนาวใส่ก่อน บีบมะนาวให้กันหน่อย
บีบแล้ว บีบแล้วบีบแล้วพอมันจะเปรี้ยว
โอ้ยแม่มาม่าอีกแล้วเด้อ
ใครจะไปหู้ได้ว่ามันสิโค้งหรือบ่โค้งมันแล้วแต่อากาศได้เขาก็รับประกันบ่ได้
ฮะ
เอา ยกเราสิบ่เมาเรือเลย
นี่น้ำบ่เหล่ามีเบียร์ให้เนี่ยว่าจะยกเหล่าไหม
เอาเบียร์ก็ได้เอา กินกินให้มันอันนั้นก่อนไงให้เลือดมันชูมันฉีดฉีดก่อนมันเรือมันโยก
ไม่บอกกินลองท้อง มันมีแก้วเบียร์
ยกรถ ข้างบนข้างล่างก็ราคาเดียวกันแหละมึง
That's first kiss. We start kissing. Oh, you got me thinking about you.
เครื่องดื่มก็ไปซื้อเอานะ
Cause every little dream I dream about you, every little thought I think about you. It drives me crazy when you're gone.
เฮ้ย เก่งแต่ว่าเต้นคนเดียว บางหันคือบางหันนี่คือไก่ตายห้า พ่อดนตรีพูดแล้วใช่ไหม
Rocka sockorna.
อ้าวบ่เคยเต้น
Fantastisk låt.
อยู่ปะยามานี่ ยอดเมาเลือดที่ย่ายเขาเมาเรา
Hörni, orkar ni en liten till? Då tar vi nämligen en liten till och sen efter det så tar vi en till liten till. Och sen kommer det som många väntar på. Då kommer nämligen våran första paus. Fruktansvärt populärt. Och här kommer den. Vi ska till Sundbyberg, mina vänner.
ปิดจักทุ่ม
อันแม่ยาย เขาก็
Den här artisten var med i en hiphopgrupp
จนเลือกเขา กลับไปหมดละ เขายังเล่นตอนเขากลับอีกอยู่
som hette Snoop.
แต่เขาซื้อไปอยู่เบื้องเนี้ยจะไปซื้อของไปนี่ พอเวลาเขาต้องไปซื้อของ ไว้ คือหายแท้ โอ้เพื่อนเลยแม่นว่า ว่าหันคือเป็นตาตาย ผู้บ่าวมาช่วยไปเต้นก็ไปไปให้ย่ายไปโอ้ว่าไหวเลย มาสะโกนสะโกน มาทำไมวะ